สำบายดีมื้อนี้อยู่บ้านโนนกระแตนะคะ แขวงคำม่วนนะคะ มาส่งโรงสีขนาดสามหัวสีนะคะ เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ สามหัวปอกใหญ่เลยนะคะ เป็นเครื่องขนาดใหญ่กำลังสีหลายนะคะ เอ่อ เครื่องนี้นะคะ ใส่มอเตอร์สิบห้าแรงนะคะ แล้วก็ใส่ไฟที่สามสายนะคะ หลุมเทข้าวนะคะ นี่เลยนะคะกำลังทำการติดตั้งนะคะ ทดลองสีนะคะ อยู่เมืองลาวนะเราจะส่งทุกแขวงทุกเมืองนะคะ ว่าแต่ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ จะพาไปเบิ่งนะคะ วิธีการสีข้าวนะคะ ห้ามเต็มละเด้อไปอย่าลืมเบิ่งห้ามเด้อ นี่เป็นการสีข้าวนะคะ เลยเทเขาลงตรงนี้ จะเป็นหลุมเทข้าวนะคะกระเทเขาลงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เทลงไปเลยสองสามสอบสามารถเทได้นะคะ เทลงไป เสานะคะมันจะตักเขามาผ่านตู้ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดปอเขาลงเขารีบฝุ่นดอกหญ้านะคะทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เขารีบจะออกข้างด้านข้าง เขาที่สะอาดแล้วนะคะ จากเขามาที่หัวเสานะคะนำไปปอกนะคะ เครื่องนี้จะปอกสี่สองหัวเลยเขามันจะเร็วนะคะ ปอกเร็วนะคะ นี่เลยนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ ปอกสองหัวนะคะ ปอกสองหัวซอยกันนะคะ อันนี้เป็นสองหัวปอกนะคะสองหัวปอกมานะคะหนึ่งหัวขัดนะคะ หัวที่สามจะเป็นหัวขัดนะคะลูกค้า การไหลของเขานะคะ ก็จะไหลแห้งอยู่นะคะ เขานะคะ นี่ เอาลูกค้าเพิ่นจะค่อนข้างที่จะหักเพราะว่าเขาแห้งนะคะ เพิ่นก็ว่าเขาเพิ่นหักอยู่นะคะ ความขาวกับระดับนี้ก็คือว่าพึงพอใจแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นเขาที่สองนะคะ นี่ เขาที่สองก็จะเป็นเขาหักนะคะหักครึ่งท่อนนะคะ ข้าวที่สามนะคะ จะเป็นปลายเขานะคะ นี่ จะเป็นปลายเขาน้อยๆเลยนะคะ ที่มันรอตะแกรงเครื่องนี้จะเป็นระบบแยกข้าวนะคะ ข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองแล้วก็ข้าวที่สามนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางด้านข้างนะคะทางด้านค่ะจะเป็นรำนะคะรำรวมนะคะ หัวแรกหัวที่สองจะเป็นรำอ่อนนะคะ จะแยกรำอ่อนรำแก่นะคะ เบิงเบิงห้ำนะคะ การไหลของห้ำ ห้ำไหลเร็วไหลแรงนะคะ ห้ำได้หลายนะคะ รับประกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรำรวมนะคะ ลำรวม เอาจกห้ามอ่อนให้แม่เนี่ย ห้ามอ่อนเออตอนแรกจะเป็นหัว พัดขาวนะเป็นลำอ่อนลำ เออ เป็นรำอ่อนนะคะเดี๋ยวพาไปเบิงข้างด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะ ข้างด้านข้างนะคะจะเป็นตู้ทำความสะอาดนะคะนี่เลย ข้างหลังจะเป็นเอ่อ ตู้เอ่อดูดฝุ่นนะคะนี่เลยตู้ทำความสะอาดนะคะนี่เขาจะใส่ใส่ท่อเข้าไปข้างด้านหลังก็จะ เป็นสามหัวแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อแกบนะคะตัวนี้ข้างหลังจะเป็นท่อแกบแล้วก็ท่อดูดฝุ่นนะคะตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ ลูกค้าเพื่อจะแต่งเครื่องใหม่นะคะเพื่อจะจัดสรรใหม่นะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นตัว save สายพานนะคะป้องกันอันตรายเวลาเข้ามาเอาห้ำนะคะตักห้ำนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะของเครื่อง เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ก็คือว่า ยี่สิบสี่ สามหัวนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงสีเพลินนะคะ นี่อันนี้จะเป็นโรงสีภาพรวมนะคะก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งกระสอบสีเร็วค่ะสีไวนะคะลูกค้ารอรับได้เลยนะคะหนึ่งกระสอบเพราะว่าสามหัวสีใหญ่ทำงานได้ดีปอกเร็วขัดเร็วนะคะเขาสะอาดงามนะคะถ้าเขาลูกค้าบ่แตกบ่หักนะคะการสีออกมาก็จะได้เขาคุณภาพดีนะคะถ้าเขาเฮาแห้งเฮาแตกเฮาหักนะคะสีออกมา กระแตกกระหักคือเก่านะคะต้องแจ้งลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับประเทศลาวทุกเมืองทุกแขวงนะคะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์หน้าเพจนะคะหน้าคลิป หรือว่าจะเป็นเบอร์ WhatsApp นะคะ เฮามีบริการจัดส่งทั่วประเทศลาวนะคะไทยจัดส่งทั่วประเทศไทยทั่วประเทศลาวพม่ามีบริการจัดส่งเหมือนกันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาเลยนะคะขายจริงส่งจริงนะคะเคลียร์ครบจบเอกสารที่ร้านสมศักดิ์การช่างนะคะเมื่อตรงยุ่งยากนำเอกสารทางร้านเฮาจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะที่เฮาทำการค้าขายกับประเทศลาวมายาวนานนะคะการคมนาคมการสื่อสารไม่ว่าสิเป็นการขนส่งนะคะ ง่ายนะคะบ่ให้ยุ่งยากอิหยังลูกค้าหารับสินค้าอยู่บ้านเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้ก็มีการนำเสนอซ้ำนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นระบบใดนะคะก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการส่งงานที่สมบูรณ์แบบแล้วลูกค้าเพิ่นพึงพอใจแล้วนะคะ ฝากติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ